สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ อย่างที่บอกนะครับชาวบ้านฆราวาสนะครับหน้าที่หนึ่งก็คือต้องออกไปทำมาหาเลี้ยงชีวิตตนเองและครอบครัวนะต้องเข้าใจเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งนะครับนะชาวบ้านฆราวาสก็เป็นมนุษย์นะก็เป็นผู้มีจิตใจนะก็ยังมีกิเลสตัณหานะ ต้นตอของความทุกข์ก็มาจากกิเลสตัณหานะความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ยังมีความดิ้นรนอยู่ในจิตใจนะครับดิ้นรน นะเขาเรียกว่าถูกจับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่นะยังไม่พ้นจากพันธนาการเรียกว่าสังโยชน์10ประการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นชาวบ้านฆราวาสก็ต้อง แสวงหานะขวนขวายนะหนทางดับทุกข์อยู่เช่นกัน ถามว่าขวนขวายอย่างไรครับก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์นะส่วนมากแล้วเนี่ยนะคนไทยเราก็คือ จะไม่ค่อยเหมือนฝรั่งนะฝรั่งเนี่ยบางทีก็จะชอบศึกษาด้วยตนเองนะชอบไปหาหนังสือมานั่งอ่านนะศึกษาด้วยตนเองสำหรับคนไทยเรามักจะไปหาครูบาอาจารย์นะคำถามก็เกิดขึ้นนะสำหรับผู้ที่แสวงหานะสำนักต่างๆเพื่อจะไปปฏิบัติธรรมนะเพื่อต้องการจะพ้นทุกข์นะหรือว่าต้องการจะสั่งสมบุญวาสนาบารมีทางธรรมก็แล้วแต่ก็ไปหาสำนักถูกไหมครับ คำถามต่อมาคือสำนักไหนถูกสำนักไหนผิด นะครับเพราะมีข่าวนะใน หนังสือพิมพ์ข่าวในสื่อนะโซเชียลนะข่าวใน YouTube นะโอ้เยอะแยะไปหมดสำนักนู้นผิดสำนักนี้ถูก คือสรุปแล้วก็คือชาวบ้านฆราวาสเนี่ยที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ยังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะเรื่องของพระศาสนาเนี่ยงงครับคราวนี้ นะไปสำนักนู้นสำนักนี้บอกว่าผิดไปสำนักนี้สำนักนั้นบอกผิดไปสำนักนั้นนะสำนักนู่นนะบอกผิดนะเลยไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆนะครับนะการจะไปสำนักไหนเนี่ยนะครับบางทีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งด้วยเหมือนกันนะบางคนก็เป็นครูบาอาจารย์กันมาเป็นศิษย์กันมานะเขาก็เกิดความศรัทธานะเลื่อมใสนะเมื่อไปสำนักนั้นสำนักนี้นะครับซึ่งงั้นตัดสินไม่หรอกครับว่าสำนักไหนถูกหรือสำนักไหนผิดนะตราบใดที่เรายังไม่รู้ความจริงนะตราบใดที่เรายังไม่รู้ อริยสัจ4นะยังไม่สามารถทำลายนะความสงสัยนะใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอริยสัจ4นะยังไม่ประจักษ์แจ้งในมรรคผลนิพพานนะครับด้วยตนเองด้วยจิตตนเองแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีใครรู้หรอกครับนะความสงสัยยังมีอยู่ บางทีไปสำนักนี้ปฏิบัติไปเอ๊ะเริ่มสงสัยขึ้นมาเอ๊ะใช่ไหมนะมีเพื่อนฝูงชวนมาว่าไปสำนักนั้นสินะดีกว่าก็ไปสำนักนั้น พอสำนักนั้นพูดได้รู้สึกกระจ่างชัดแจ้งกว่านะก็คิดว่าสำนักก่อนเนี่ยไม่ใช่ละสำนักนี้น่าจะใช่ พอปฏิบัติมานะครับนะเดี๋ยวเพื่อนก็ชวนไปอีกสำนักหนึ่งนะไปอีกสำนักหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ๊ะสองสำนักแรกที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนจะไม่ใช่นะเพราะว่า ยังไม่รู้ความจริงยังไม่รู้แจ้งนะสรุปแล้วคือไปมา3สำนักแล้วก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าสำนักไหนถูกหรือผิดนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดามากนะสำหรับคนที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรม นะคนที่แสวงหาทางพ้นทุกข์เนี่ยเพราะถ้าเกิดว่าเรารู้ทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับนะเดินอริยมรรคมีองค์8ประการได้ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็ต้องเห็นความจริงก็ต้องรู้ความจริงแล้วครับนะไม่ว่าจะไปสำนักไหนเราก็รู้ละ รู้ก็คือรู้ด้วยจิตตัวเองนะแล้วก็เป็นปัจจตังนะรู้เฉพาะตนนะรู้อะไรครับรู้อริยสัจ4รู้อะไรครับรู้มรรคผลนิพพานก็สามารถทำลายความสงสัย เราลองคิดดูว่าถ้าเกิดความสงสัยของมนุษย์เรามันหายไปเนี่ย เราจะดิ้นรนไปแสวงหาคำตอบไหมฮะ หรือว่าจริงๆแล้วเราบอกว่า ก็คือเรารู้คำตอบแล้วนะความสงสัยทั้งหลายหายไปเพราะว่าเรารู้ความจริงแล้ว ความจริงอยู่ตรงหน้านั่นแหละนะความจริงที่มีอยู่ในทุกกาลสถานที่ นะครับนี่คือคำสอนพระพุทธเจ้านะเพราะว่าในบทสวดก็จะมีนะครับนะธรรมะเป็นอากาลิโกไม่ขึ้นกับกาลเวลา นะครับนะ จะมีพระพุทธเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับพระธรรมก็มีอยู่แล้วนะเป็น สิ่งที่มีอยู่เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็น คนที่มองไม่เห็นก็สงสัยนะเขาพูดมาเราไม่รู้ไม่เคยเห็นอริยสัจสี่เราไม่รู้ไม่เห็น ความจริงเราก็สงสัยนะบางทีไปสำนักนั้นเขาท้าทายความคิดนะเรานะถ้าคุณรู้คุณก็ต้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยบางคนก็ถูกท้าทายความคิดพอถูกท้าทายความคิดก็คิดว่าเอ๊ะสำนักก่อนที่ปฏิบัติมานี่มันใช่หรือไม่ใช่นะหรือว่าไม่ใช่ซะแล้วนะเพราะว่าเราไม่เคยคิดเรื่องนี้ ก็เลยกลายเป็นเรื่องนะครับที่บางทีมาก็กลายเป็นวิวาทะขึ้นมานะแทนที่จะสนทนาธรรมแล้วเกิดเป็นมงคล นะครับนะการสนทนาธรรมตามกาลเป็นมงคลอย่างยิ่งอันนี้กลายเป็นวิวาทะทางธรรมนะ สำนักนู้นสำนักนี้ไอ้นั่นใช่ไอ้นี่ถูกของเธอผิดของฉันถูกอะไรประมาณนี้นะจริงๆแล้วบอกว่าสำนักไหนเราไปปฏิบัติสำนักนั้นเนี่ยนะเวลาเราปฏิบัติมีความคืบหน้าก้าวหน้าประการใดก็ไปคุยกับครูบาอาจารย์ในสำนักตนเองก่อน นะลองใช้เวลาฝึกปฏิบัติจริงจังเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่ผมฟังมานะในตาม YouTube Channel ครูบาอาจารย์หลากหลายสำนักนะครับธรรมะเนี่ย นะผมมองว่าที่ปฏิบัติถูกทางอยู่ก็มีแต่ปฏิบัติแตกต่างกัน ในวิถีนะบางที่ใช้สมถะนำวิปัสสนา บางที่ใช้วิปัสสนาควบสมถะนะทำได้หลายแบบนะแต่ว่าถ้ายังเดินอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยนะที่ต้องประกอบด้วยทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานและเดินอยู่บนทางสายกลางนะเราก็ไปดูว่าสำนักไหนที่สอนสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจา สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ นะครับแล้วก็ฝึกฝนปฏิบัติอยู่นะเรียกว่าไม่คาดเคลื่อนไปจากเส้นทางนี้ นะครับ มันก็อยู่ที่ว่าแต่ละท่านปฏิบัติไปติดขัดอะไรก็ไปรายงานครูบาอาจารย์ของสำนักตนเองนะครับไม่ใช่ว่าปฏิบัติไปนะขี้เกียจปฏิบัติปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้างแล้วถึงเวลาก็ไปอีกสำนักหนึ่งนะก็ไป รายงานกันคราวนี้ก็กลายเป็นเรื่องวิวาทะทางธรรมขึ้นมา ตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์นะครับอย่างเพื่อนบางท่านเนี่ยนะครับก็มาชวนคุยธรรมะนะคุยอยู่ดีๆก็จะถามมาเหมือนลองภูมิลองเชิงความรู้อะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ผมพูดไปเนี่ย ผมก็อาจจะบอกว่าเราคิดว่าอย่างนั้นเราคิดว่าอย่างนี้นะเขาก็พูดขึ้นมาว่าไม่มีเราสินะซึ่งผมก็ อันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมาคือขี้เกียจเถียงด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่ผม สนทนาธรรมหรือว่าไปกราบไหว้เนี่ยนะถ้าท่านสอนแบบเนี้ยนะตัวผมก็เข้าใจ นะครับแต่ถ้าเป็นเพื่อนฝูงอันนี้ไปสอนอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากว่าเพื่อนฝูงไม่ใช่ครูบาอาจารย์ผม ผมก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมไปพูดอย่างนี้เนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นวิวาทะขึ้นมานะเช่นนะ เราไม่มีอยู่นะ จริงๆเราไม่มีอยู่ เราไม่มีตัวตน อันนี้ถ้าเราไปดูจากตำรับตำราพระไตรปิฎกก็พูดเช่นนั้นแหละครับนะแต่ว่าผู้ใดจะเห็นเองรู้เองเนี่ย นะแล้วเราต้องเข้าใจว่าภาษาธรรมะกับภาษาสมมุติโลกนะ ถึงแม้รู้ว่าจริงๆไม่มีเราอยู่ไม่มีตัวตน ทุกอย่างเป็นอนัตตาเนี่ยนะครับแต่ว่าในภาษาสมมุติโลกเนี่ยเวลาไปติดต่อใคร นะไอ้จิตตัวรู้เนี่ยไอ้รู้รู้เนี่ยเราจะเรียกว่ายังไงครับเราจะเรียกว่า เราไม่เรียกตัวเราว่าเราไม่เรียกตัวเราว่าผมเนี่ย เราจะเรียกอะไรอ่ะเราจะเรียกตัวเราว่าอะไรนะหรือไปพูดกับชาวบ้าน รู้นะ รู้คิดอย่างนี้นะรู้พูดอย่างนี้รู้เห็นอย่างนี้เขาจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> ซึ่งบางทีก็แปลกนะครับบางทีผมเห็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ไปสำนักนู้นสำนักนี้สำนักนั้นมาเนี่ยแล้วบางทีมาสนทนาธรรมนะมาลองภูมิลองความรู้กันอย่างเงี้ย ซึ่งจริงรู้หมดอ่ะมันอยู่ที่ว่าเรารู้เห็นความจริงที่เกิดปรากฏตรงหน้าเราหรือเปล่าถ้าเรารู้จริงนะมันไม่มีความสงสัยเมื่อดับความสงสัยเพราะมันรู้จริงเห็นจริงแล้วเนี่ย มันก็หมดคำถามมันก็ไม่ได้สนใจว่าจะใครไปถามจะไปโต้ตอบอะไรอย่างไร นะเพราะสิ่งเหล่านี้จึงมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นนะครับ ว่าทำไม คนปฏิบัติธรรมเนี่ยนะจึงเกิดบางทีถกเถียงวิวาทะกัน คือไปสำนักนู้นสำนักนี้สำนักนั้นวุ่น เพราะตัวเองไม่รู้พกความสงสัยไปทุกสำนักนะแล้วก็ไปถาม แล้วสำนักแต่สำนักก็จะบอกว่าสำนักนั้นผิดสำนักนี้ผิดสำนักฉันถูกอย่างก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ นะประเด็นสำคัญคือการพบเจอครูบาอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยแต่ละสำนักเนี่ย ก็แต่ละคนมีบุญ นะมีวาสนานะหรือวิบากอกุศลนะเวรภัยอย่างไรกันมานะครับถ้าเรานับถือครูบาอาจารย์จริงๆนะเวลาเราไปฝึกฝนปฏิบัตินะครับเราก็ ปฏิบัติจริงจังแล้วก็นำคำถามนะให้ท่านช่วยแก้ไขให้ ผมเห็นสำนักหลายสำนักผมว่าปฏิบัติถูกต้องแหละครับนะไม่ได้ว่าปฏิบัติผิดอะไรหรอก นะแต่ว่าบางทีผู้ปฏิบัติตัวเองต่างหากที่ไม่รู้นะแล้วพกความสงสัยถามเรื่อยไปนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถกดติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ